นะคะ ก็อยู่กับช่วง สอนในไลฟ์นะคะ ก็ <laughs> ก็นะคะเดี๋ยวคณะมาสอนเรื่องอลิสบินเนาะในนี้มันใช้ jetpack ไม่ได้นี่หว่าเอาได้หนิได้หนิยังใช้ได้อยู่โอเค ก็ คล้ายๆกับ Claudia นะคะ แค่ว่าต้องตีเพิ่มนะคะ ปกติใช่ไหม Claudia จะตีแค่2ครั้งแล้วก็พุ่งไปเลยใช่ไหมแต่ของอลิสจะต้องตี3ครั้งนะคะ ก็มันจะเอาฮิตเนี้ยฮิตที่กำลังพุ่งไปข้างหน้าเนี่ยค่ะ ตรงเนี้ยเนี่ยตีครั้งที่3เนี่ย จะเอาไว้ครั้งเนี้ยแหละค่ะเห็นไหม ก็ ถ้า macro นะคะ ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้คร่าวๆนะคะ ถามว่ามันไกลไหมก็ไกลนะคะ ถ้าว่ามันไกลมันก็ไกลพอๆกับ Claudia เลยนะคะ เดี๋ยวลองปรับเป็น120เฟรมเนาะเพราะว่าตรงเนี้ยยิ่งเฟรมเยอะยิ่งดีนะคะ ไอพวก macro พวกนี้ยิ่งเฟรมเยอะยิ่งดีแต่ถ้าเฟรมเราก็จะเล่นลำบากค่ะเห็นไหม ครึ่งหนึ่งเลยใช่ไหม รอบนึงนะ ก็อ่ะเดี๋ยวให้ดู macro คร่าวๆนะคะ อันนี้เป็นที่คณะทำไว้เนาะ ต้องถ่ายก่อนดีเดี๋ยวต้องถ่ายรูปก่อน จะได้ดูกันง่ายๆหน่อยนะคะ เอาละ ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนนะ แล้วก็ save เป็นรูปภาพ อ่ะคณะให้ดูเนาะ อ่ะ save เลยนี่หว่าโอเค อันนี้นะคะชึบชึบชึบ นี่ อันนี้คือ list macro ที่เราใช้รอบนี้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ เพราะว่าเราต้องตีหลายครั้งหน่อยเนาะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ อาจจะปรับให้มันเลขสวยกว่านี้ได้นะคะ ก็เรามาปรับกันดูนะคะ ไอ้ตรงตีเนี่ย คือตอนที่คณะทำเนี่ยอาจจะไม่สวยหน่อยเพราะว่าคณะอัดทีเดียวแล้วก็มานั่งปรับตรงเลข2นะคะ คือมานั่งปรับตอนท้ายนะ ตรงตีนี่จะปรับให้มันสวยๆก็ได้ คือจริงๆอ่ะ delay นิดนึงไม่เป็นไรนะคะ ตรงตีเนาะ delay นิดนึงไม่เป็นไรนะคะ ถ้าเกิดใครปรับเลขตามนี้ไม่ได้เนาะ ก็ ขึ้นมันเพิ่มนิดนึงหรือลดนิดนึงก็ได้ค่ะ ก็ปรับเศษส่วนเอาละกันนะคะ เกินเท่าไหร่นะ ไม่ถึง5ก็ปัดลง ถ้าเกิน6ขึ้นไปก็ปัดขึ้นประมาณนี้ค่ะ ตามนี้นะ ถ้าเกิดใครไม่สามารถพิมพ์3เลขอย่างเงี้ยได้นะ ส่วนอันที่0นะคะ สามารถเป็น 0.01 อย่างเงี้ยได้อยู่มั้ง ปรับให้มันต่ำที่สุดเท่าที่ทำได้ค่ะ พวกที่เป็น0นะ ประมาณนี้ค่ะ ก็เดี๋ยวคณะ Export Script ไว้ด้วยใครที่ใช้ในส่วนของ macro ของ Razer เนาะเดี๋ยวคณะจะได้แปะไว้ใน description ไว้นะคะว่า เอ๊ะ มันต้องโหลดสิเนาะ ใช่ มันต้องโหลด เพราะฉะนั้นอาจจะต้องอัปโหลดลง Google Drive โอเค เดี๋ยวอัปโหลดลง Google Drive แล้วกันเนาะ โอเคนะคะ ประมาณนี้นะคะคร่าวๆนะคะ เป็นคลิปสั้นๆนะเอาคลิปสั้นบ้าง <laughs> เอาคลิปสั้นบ้างนะคะ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ สวัสดีครับ เลิกเล่นรัก ToF แต่ยังไม่ดูเอาเลิกเล่นเหรอคะคุณบูมก้าคะ ไปได้เกมอะไรมาแทนนะคะหรือว่าเลิกแล้วก็หยุดเล่นเกมเลยหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> ประมาณนี้ค่ะสำหรับการ สอนในครั้งนี้นะคะสั้นๆเนาะเพราะว่าค่ะมันก็คือเรียนเสริมมาแหละมันก็คือคลิปเสริมมาแหละเนาะ ประมาณนี้แล้วกันเนาะโอเค